สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาดูว่าถ้าคุณคิดจะตัดจบไปจากเขาจริงๆอะค่ะ เขาคิดจะทำอะไรไหม มีไพ่กองที่ 1 2 3 เลือกไพ่ที่ชอบมากองเดียวนะคะ สำหรับเพื่อนๆที่เลือกไพ่กองที่ 1 ดูเหมือนว่าคุณสองคนนะคะ จะมีปัญหาที่สะสมกันมาเป็นระยะเวลานาน พอมาถึงวันนี้ คุณสองคนรู้สึกเหนื่อยล้า รู้สึกเบื่อหน่ายในความสัมพันธ์นี้มาก อยากจะห่างกัน อยากจะจบกันค่ะ แต่ถ้าคุณคิดจะตัดจบไปจากเขาจริงๆอะค่ะ เขาก็พร้อมที่จะจบเหมือนกันค่ะสำหรับเพื่อนๆที่เลือกไพ่กองที่2ถ้าคุณคิดจะตัดจบไปจากเขาอะค่ะ เขาอาจจะรู้สึกเสียใจ แต่ว่าในที่สุดน่ะ เขาก็จะอยู่ได้ด้วยตัวเขาเอง เพราะว่าเขาคิดว่าที่ผ่านมาน่ะ คุณไม่เคยดูแลเอาใจใส่เขา คุณปล่อยให้เขาเหงา เหมือนคุณไม่รักเขาเลยค่ะ เขาคิดแบบนั้น สำหรับเพื่อนๆที่เลือกไพ่กองที่3 เขาทำให้คุณเสียใจมานับครั้งไม่ถ้วน แต่คุณก็ให้อภัยเขา เพราะว่าคุณรักเขาค่ะ ถ้าคุณคิดจะตัดจบไปจากเขาจริงๆอ่ะ เขาก็จะตามง้อคุณ ตามตื้อคุณ ไม่ยอมให้คุณจบไปง่ายๆ เพราะว่าคุณน่ะ ดีกับเขาที่สุดเลยค่ะ ขอบคุณค่ะเพื่อนๆ